อ๋อ
อะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเขาจะส่งเดี๋ยวเขาจะส่งเอกสารไปให้คุณเตย
<laughs> ครับผมก็ยังงงกับทางระบบเขาอยู่เหมือนกันยังงงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
กระดาษอะไรผมเนี่ยผมเขาไม่ได้อธิบายให้ผมฟังว่ากระดาษอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าไอเอกสารที่ที่พิมพ์ไปเขาเมื่อวานเนี่ยคือมันผิดพลาด เขาจะทำทำให้ใหม่
อ่า ผมผมนั่นแหละเขาบอกเขาบอกเหตุผลผมแล้วผมถามเขาเพราะอะไรผมถามเขาเพราะอะไรก็ผมคีย์เข้าในระบบทีแรกเขาบอกผมว่า ไอ้ที่ผมคีย์เข้าไปน่ะมันไม่มีเลขคุ้มครองในระบบเอ้าไม่มีได้ยังไงก็เนี่ยผมคีย์เข้าในลิงก์ของทางบริษัทมันจะไม่มีเลขคุ้มครองได้ยังไงผมก็บอกอย่างเงี้ย
อ่าแล้วกระดาษมันปริ้นออกมามันมันก็น่าจะมีเรียบร้อยใช่ไหมรหัสมีเรียบร้อยแล้ว
เขา ครับก็มีเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอแก้ให้ใหม่เดี๋ยวเขาส่งมาให้ผมด่วนวันนี้แหละพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมกำลังเดินทางกลับพี่เดี๋ยวยังไงถึงบ้านแล้วดูให้พี่ตอนเย็น
ครับครับไม่ ไม่เป็นไรเพราะเพราะเพราะส่งให้คุณไปแล้วปั๊บเดี๋ยวคุณส่งตามไลน์ให้ผมแล้วผมไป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 ปริ้นออกมาสักแผ่นหนึ่งเพื่อติดต่อทะเบียนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ครับ อ่าได้ครับพี่ยังไงก็ฝากฝากดูลูกค้ารายถัดๆไปด้วยครับพี่
ผมก็ยังงงอยู่ว่า กระดาษผิดเขาว่ากระดาษผิดนี่มัน หรือว่าพิมพ์ข้อมูลผิด
ไม่ได้ผิดหรอกพี่ผมก็ไม่เข้าใจเขาเกี่ยวเกี่ยวกับกระดาษนั่นแหละเขาส่งให้ผมดูแล้วกระดาษน่าจะเป็นเพราะว่าสองบริษัทเขามารวมกันทีนี้สองบริษัทรวมกันเขาก็เปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วก็โลโก้ใหม่มันจะเป็นสีแดงไงพี่ พอเป็นสีแดงพอเป็นสีแดงปุ๊บกระดาษพรบก็น่าจะเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นขอบแดงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันมันไม่ขอบขอบเงินใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ขอบเงินก็เป็นขอบแดง เขาคงจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เพื่อเป็นเป็นแนวแนวทางเดียวกับว่าบริษัทที่เขามาควบรวมอ่ะมันเป็นแบบนี้ให้เป็นสีนี้
อ๋อแล้วแล้ว ครับเอาแล้ว แล้วกระดาษที่ที่ของคุณเตยก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดอ่ะเนี่ย
ก็เปลี่ยนใหม่ผมก็ต้องตีคืนหมดแล้วก็เบิกกระดาษใหม่มา เฉพาะกระดาษพรบนะพี่เฉพาะกระดาษพรบส่วนประกันที่ออกไปปกติใช้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาก็ได้แต่ว่าเฉพาะพรบ
ก็ยาวไปหน่อย
ครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดูดูเขาก่อนเขาส่งมาให้ผมยังไง
โอเคครับโอเคไม่มีปัญหาหรอก
ครับ ครับพี่ครับได้ได้ได้
แต่ว่าแต่ว่า ได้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 จะเกิดถ้าเกิดเขาบอกไม่คุ้มครองเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดเกิดตูมตามขึ้นมาเท่ากับผมฟรีเลยนะ
กันนั่น <laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าเขามาแจ้งวันนี้ยังไงเราก็ต้องยืนยันคำเดิมเพราะผมคีย์ไปแล้วเพราะตามหลักคปภก็คือคีย์คีย์คุ้มครองแล้วก็คุ้มครองนับตั้งแต่วันที่คีย์คุ้มครองไปแล้ว แล้วทางลูกค้าเขามายังไงเขาก็ต้องรับผิดชอบเรา เขามาเขามาแจ้งทีหลังไง
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่างเงี้ยเอ่อคุณเตยมันมันจะมีจะมีมาอีกฉบับหนึ่งรู้สึกจะอีกสองเดือนไงเนี่ย
ครับ
สองเดือนอีกสองเดือนเขาจะหมดเหมือนกันทีนี้ว่าเขาเขาจะทำคีย์แบบว่าให้ชนกับไอ้ปีภาษีเลย
อ๋อได้ครับพี่
อ่าทีนี้มันมันมันจะเพิ่มอีกเดือนครึ่ง ทีนี้ไอ้ผม
เพิ่มอีกเดือนครึ่งหมายความว่าคีย์ครบปีสิบสองเดือนแต่ว่าเพิ่มไปอีกเดือนครึ่งหรือหรือยังไง
อ่าใช่ฮะไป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 สิบสามเดือนครึ่ง
เอ๊ะเดี๋ยวนะสิบสามเดือนครึ่งนี่ผมไม่เคยคีย์จะต้องปรึกษาทางเจ้าหน้าที่เขาแล้วว่ามันจะต้องคำนวณออกมาเป็นราคาเบี้ยยังไงผมยังงงอยู่เนี่ย
ครับครับ ลอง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 เช็คดูเพราะว่า
อ่ายังไงพี่พี่ลองจีบลูกค้าแล้วก็ลองส่งข้อมูลมาให้ผมดูก่อนผมจะได้ปรึกษาเขาจะได้รู้ก่อนว่ามันต้องทำยังไงแต่ว่ายังไม่คีย์แค่แค่ส่งมาให้ผมดูก่อนผมจะได้โทรปรึกษาเขา
อ่าเดี๋ยวงั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่ามันแค่สองเดือนใช่ไหมพี่สองเดือนก็จะหมดใช่ไหม
อ่าคือมันมันอีกประมาณเดือนครึ่งมัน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 จะชนแล้วไง
ก็ก็นั่นแหละพี่พี่ลองเอาอ่าขอข้อมูลลูกค้ามาก่อนก็ได้เป็นอันนี้เป็นลูกค้าพี่ใช่ไหม
ครับครับ
อ่านั่นแหละพี่ส่งมาผมจะได้คุยคุยแล้วก็เป็นแนวทางแล้วก็โทรให้พี่ทราบก่อน
เอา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 ไปกรมกรมธรรม์หรือหรือหรือเอาไอ้ทะเบียนไป
เอา เอาไอ้ตัวเลขกรมธรรม์พรบมาก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าจะได้ให้ส่งให้เขาดูไง
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ได้คีย์นะแค่ส่งให้เขาดูแล้วปรึกษาว่าอ่าเนี่ยคุ้มครองสิบสามเดือนน่ะสิบสามเดือนครึ่งน่ะราคาเบี้ยเท่าไหร่แค่นั้นแหละจะได้รู้ว่าต้องทำยังไง
โอเค อ่าครับครับใช่ใช่ต้องรับประกันทั้งพรบให้มันตรงกัน
ครับผมครับครับได้ครับพี่ขอบคุณ
ครับโอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ครับครับ
โอ้ ที่หม่องนี้ที่ตรงนี้เมื่อก่อนมันลงเข็มอยู่ตอนนี้ขึ้นแล้วเนี่ยเออ ขึ้นเป็นโกดังแล้ว โอ้ ขุดดินใหญ่เลยวะเนี่ย ใหญ่แล้วเนี่ยเป็นโกดัง ของที่ใหญ่โตเลยเนี่ย ประเทศไทยเรานี่ยัง พัฒนาได้อีกเยอะ ประเทศไทยนี่ยังพัฒนาได้อีกเยอะ มีอะไรที่พัฒนาได้อีกเยอะประเทศไทย ตำนัวอ๋อมีส้มตำนัวด้วยนะตรงนี้นะตำนัว ลาดกระบังกรุงเทพสุวรรณภูมิตรงไป ตำนัวเป็นยังไงว่าตำนัว ตำนัว เขาบอกว่าตำนัวตำให้นัวนัว ตำยังไงตำให้นัวนัว กล้อง วิดีโอ โอ้ภาพสวย ผมชัด สวัสดีครับช่องเตย YouTube พาเที่ยวชม เที่ยงวันอังคารยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเวลานี้ก็ เที่ยงสิบห้านาที มอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพ แต่ว่าขาออกก็รถเยอะอยู่ขาเข้าก็โอเคอยู่นะเวลานี้เนาะ สภาพการจราจรก็ คล่องตัวท้องฟ้าถนน ก็ดูโล่งเวลานี้ท้องฟ้าก็ดูปลอดโปร่ง แดดเปรี้ยง ปริมาณฝนต้องคอยดูฟังข่าวทางกรมอุตุว่าจะมีฝนลงมาอีกเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายตรวจจับความเร็ว ก็อาจจะมีเป็นช่วงๆไป นะครับมีเป็นช่วงๆหน้าฝนนี่เข้าฤดูฝนนี่มองไปทางไหนต้นมงต้นไม้ก็ดู เขียว ลูกหูลูกตาดีดี ไม่เหมือนหน้าร้อนมองไปทางไหนนี่โอ้ต้นไม้เหี่ยวแห้ง ก็ โอเคครับ ขับรถก็ด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าประมาท ต้องมีสติ ครับขับรถ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้าเราประมาท เส้นนี้หลายท่านคงเคยผ่านไปผ่านมาก็คงจะเคยเคยผ่านไปแล้วนะเพราะว่ามันเป็นถนนมอเตอร์เวย์ ทางหลวงหมายเลขเจ็ดที่เขาเรียกกันนะนะมอเตอร์เวย์ทางหลวงหมายเลขเจ็ด กรุงเทพพัทยาชลบุรีระยอง ระยอง ชลบุรีกรุงเทพ ก็ไปทางสัตหีบก็ได้ไปทางโน้นนะเส้น มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนี่ สี่ช่องจราจร ไปกลับก็แปดช่องจราจร แล้วก็จะมีผ่านช่วง สนามบินสุวรรณภูมิ ก็ โอเคก็อยู่ช่วงนี้แหละ สนามบินสุวรรณภูมิ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝนแล้วก็ ก็เป็นฤดูการเปิดภาคเรียนนะครับ ยิ่งตอนเย็นๆเนี่ยรถติดอยู่แล้ว เด็กนักเรียน ภาพเศรษฐกิจก็โอ้ย เห็นแล้วก็ต้องถอนหายใจ ราคาน้ำมันก็ดีเซลก็ สามสิบสองสี่เก้าหรือเปล่านะไม่แน่ใจ เพราะผู้รายงานเติมมา สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ เติมมาเมื่อวันก่อน พันหนึ่งได้ไม่ถึงครึ่งถัง ครับน้ำมัน